ติดตามครับ เสกสรรนั่งเล่นครับ
เดี๋ยวรอบางกัน
<laughs> อันนี้แซวเล่นนะแซวเล่นเหมือนข่าวลุงพลเมื่อกี้พี่บังบอกถ่ายอย่างนี้เดี๋ยวแกก็ดังมากกว่าลุงพลหรอกเสกสรรบอกนะครับ ก็
ชกมวยรางวัล อยากจะเชียร์อยากจะกดยกได้ add ไลน์ official เลยนะครับ AOD ช่องอยู่นี่ว่าเอาอะไรไม่เป็นไร
5 4 3 2 1 0
อ่า
กล้องเยอะจังผมเขินจังเนี่ย
ไม่เขินไม่ต้องเขิน
กล้องเยอะเขิน
อ่า
เดี๋ยว
หมดเลย
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวเลย
ชกมวย
ครับสวัสดีครับผมเสกสรร อ.ขวัญเมืองครับผม
ครับผมนี่ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
138 ปอนด์ครับ
มาสอบเกินไป
เกินไป2 ปอนด์ครับ
2 ปอนด์
ครับผม
ก็วันนี้ต้องกินชั่งเนาะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าใครเป็นแชมป์อยู่
ผมเป็นแชมป์อยู่ครับ
เป็นแชมป์ที่
อ้อมน้อยครับผม
อ้อมน้อยพิกัด
140 ปอนด์ครับ
140 ปอนด์นะก็ต้องกินชั่ง 141 43
ครับผม
นะครับวันนี้ 138 มาเกิน 2 ปอนด์ชุดเดียวเลย
ก็ครั้งเดียวก็ผ่านเลยครับ
ครั้งเดียวผ่านเลยคือน้ำหนักนี้ยังสบาย
ครับผม ก็ได้ครับ138นี่โอเคครับผมถ้าต่ำกว่านี้น่าจะ
ครับผม
ยอมก่อนครับผม
<laughs> เห็นใจบางหน่อยนะ
ครับผม
ช่วงหลังนี่โดนบีบเยอะไปหน่อย
ครับ
นะครับวันนี้ 138 ก็คุมมาประมาณก่อนหน้านี้กิโลครับ
ก็น้ำหนักปล่อยก็67 กิโลครับ
67 กิโล
ครับผม
ก็คุม
4-5 โลเหมือนกันครับผม
4-5 โลได้นะครับก็ธรรมดา
ครับ
กลับมาเคลื่อนไหวกี่ไฟล์แล้วครับหลังโควิด
ก็หนึ่งไฟท์ครับที่อ้อมน้อยครับผม
1 ไฟล์ วันนั้นเจอกับ
ธนนชัยก็
ชัย
ชนะมาครับผม
วันนั้นเขาก็ยับเลยอีก 1 ไฟล์
ก็ครับผมก็มาได้ศอกครับผม
มาได้สองนะ
ครับผม
แล้ววันนี้เจอกับ
เจอกับน้องก้องไกลครับผม
โอ้โหสูงนะพี่นะ
ก็สูงครับ
ใจดีต่อน้ำหนักเขาให้เขาอีก
ก็ต่อ2 ปอนด์ครับ138 140ครับผม
ต้องต่อนะถ้าไม่ต่อนี่เขาก็ไม่กล้าเจอ
ครับผม
นะครับเป็นไงบ้างดูรูปร่างน้องเขาแล้ววันนี้
น้องก็ สูงยาวครับผม
หนักใจตรงไหนมากที่สุด
ก็ไม่ได้หนักใจครับ ก็ใหญ่กว่านี้ก็เคยเจอมาแล้วครับผม
เนี่ย <laughs> เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหา
ครับผม
อยู่ที่เกมการชกของเรามากกว่ากลับมาเคลื่อนไหวร่างกายแล้วเป็นไงครับให้สภาพกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ครับผม ก็สภาพร่างกายก็ประมาณตอนนี้ก็ 80-90% ครับผม
80-90นะ
ครับผม
ก็ถ้าขึ้นเวทีก็เต็มร้อย
ก็ถ้าขึ้นเวทีก็ใส่เต็มเหนียวเต็มร้อยแล้วครับผม
แล้วเป็นไงบ้างคนแฟนมวยนี่กลับมาดูได้แล้วความรู้สึกเป็นไงครับ
ก็ดีใจครับผม
ครับ
ก็ พูดจริงก็ดีใจมากครับผมที่แฟนมวยเข้าชมได้ แบบถึงเข้าชมได้ไม่เต็มอัตราก็ได้แบบ เห็นว่าราชดำเนินนี่แฟนมวยเข้าชมได้ 1,000 คนครับผม ก็ดีใจครับผม
วันนี้ก็น่าจะเต็มแหละ
ก็ถ้าฝากพี่น้องแฟนมวยครับก็วันนี้ก็มาตีตั๋วชมกันได้นะครับผมเพราะวันนี้ก็ทางสนามมวยราชดำเนินก็ได้เปิดโอกาสให้พี่น้องแฟนมวยตีตั๋วเข้าชมได้ครับ
ครับผม แล้วมาดูอย่างเสกสรร350นี่โคตรคุ้มเลยนะ
ก็ครับก็ฝากแฟนมวยครับก็นัดนี้ก็นัดใหญ่ด้วยครับเปิด ลูกพี่ผมจัดเองครับแล้วก็ birthday ด้วยครับผมวันเกิดของลูกพี่สสมหมายสกุลเมตตาจัดมวยก็น่าดูทุกคู่ครับก็เชิญชวนพี่น้องแฟนหมัดมวยทุกท่าน
ครับ
ทุกคนเลยครับผมคืนนี้ก็เจอกันที่สนามมวยราชดำเนินครับ เชิญชวนครับผมมวย กลับมาเข้าสนามได้แล้วครับแฟนมวยครับก็เชิญชวนทุกๆคนเลยครับผม
ครับผม
มาพูดถึงก้องไกลหน่อยเป็นไงบ้าง น้องคนนี้ที่
น้องเขาก็อาวุธก็หนักใช้ได้เหมือนกันครับแล้วก็ที่สำคัญน้องเขาก็เป็นมวยซ้ายครับผม
ชก
อืม
มันชกยากกว่ามวยขวาไหมในความรู้สึกเรา
ความรู้สึกผมว่าชกยากกว่าครับผมแต่ว่าชกยากกว่ายังไงก็ ถ้าโปรโมเตอร์จัดได้กอบให้เจอกันนี่เราต้องเจออยู่ได้ถอยไม่ได้ครับ
อืม
ก็เป็นนักสู้สู้อย่างเดียวครับผม
อ่า
แล้ววันนี้จะเห็นเสกสรรชกสไตล์ไหนครับหรือก็เดินทุบเหมือนเดิม
ว่าจะต่อยฝีมือก็ไม่กล้าอีกครับผม งั้นขอเป็นบู๊เหมือนเดิมดีกว่าครับผม
ไม่คุยเลยนะเดินทุบเหมือนเดิม
ครับ ครับผมเดี๋ยวต่อยฝีมือไปเดี๋ยว ดังไปอีกครับผม เลยขอสไตล์เดิมดีกว่าครับ
เดินแรกเลยดีกว่า
ครับผม
แล้วคิดว่าเราจะเปิดเกมยกไหนดี หรือว่ายก2ยก 3
ก็ ยกสองก็เดินไปตามจังหวะครับเดินไปเรื่อยๆครับ ตาม สไตล์ของเราครับผม
ครับ เราซ้อมมาทั้งหมดในไฟล์นี้กี่วัน ตั้งแต่วันแรกที่เข้าค่าย
ก็ซ้อมเต็มที่ก็วัน3อาทิตย์ครับผมก็หลังจากนั้นเราซ้อมมาเรื่อยๆก่อนแล้วก็มาเร่ง มันเกือบ3อาทิตย์ครับผมตอนนี้ก็ซ้อมหลายวันแล้วก็ซ้อมหนักครับตอนนี้
มวยซ้ายในค่ายมีใครบ้างครับ บางที่ที่ตอนนี้มาช่วยทุนเชิง
ก็มีน้องๆในค่ายนะครับก็หลายคนอยู่เหมือนกันครับผม
พวกกล้องธรณีอะไรพวกนี้ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็นี่ก็ ซ้ายเหมือนกัน
แล้วก็ใหญ่แล้วด้วยเนาะ
ใช่ครับผม น้ำหนักก็ปล่อยๆก็เท่าๆผมนี่แหละครับผม
ร่างกายไฟนี้สมบูรณ์ทุกอย่าง
ก็สมบูรณ์ทุกอย่างก็พร้อมครับผม
บำรุงถึงนะไฟนี้เนาะ
ครับบำรุงครับไม่ต้องห่วงครับค่ายสสมหมายครับบำรุงเปรี้ยครับผม
และอัดฉีดเห็น คุณสมหมายก็ต้องมีอยู่แล้วมั้ง
ถ้าผมชนะคืนนี้ถ้ามีก็ดีครับผมผมก็จะดีใจมากเลยครับ
ครับ แล้วค่าตัวเท่าไหร่เนี่ยบางไฟนี้
ค่าตัวนี้ผมยังไม่ทราบนะครับ
แต่ไฟที่แล้ว 50,000 ป่ะจริงป่ะ
แต่ว่าไฟล่าสุดนี่50,000จริงๆครับ
50,000 โอ้โหเหลือเชื่อนะเสกสรรชกค่าตัว 50,000
ครับผม ก็ ธรรมดาครับมวย
ช่วยกัน
ยุคนี้ค่าตัว50,000เขาให้ผมก็จัดผมก็ดีใจแล้วครับผม
กลับมานะ ดีใจดีกว่าไม่ได้ชกเนาะ
ใช่ ทั่วประเทศเลยครับก็คืนนี้ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ก็มีเพจไลฟ์สดของสนามมวยราชดำเนินก็จะไลฟ์สดให้พี่น้องแฟนมวยได้ชมทางบ้านครับผม แล้วก็ ถ้าแฟนมวย ท่านไหนสนใจก็มาตีตั๋วชมได้ที่สนามครับเพราะว่าทางสนามมวยราชดำเนินก็เปิดให้คนเข้ารับชมได้แล้วครับผมก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับบางขอบคุณครับ
ชกลมโชว์นิดนึง
67 68ประมาณนี้
67 68 นะครับสูงประมาณ
ครับผม
อายุ 32ครับ
170
170ถนัดขวา
ถนัดขวาครับผม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ